วันนี้จะมาบอกนะครับนำเสนอครับไอ้บอทตัวกันยิงดิสนะครับ ไอ้ตัวที่ผมใช้ในดิสเนี่ย มันมีความสามารถพิเศษอย่างหนึ่งก็คือ มีเป็นบอทเพลงครับในส่วนหนึ่งแล้วก็ กันยิงดิสนะครับ ก็คือฉากบังหน้าเป็นตัวเปิดเพลงเนาะ และไอ้ฉากข้างหลังอ่ะเป็นตัวกันยิงดิส วิธีนะครับ ของตัวนี้นะ อืม มันจะมีคำสั่งนะครับตัวนี้ นะครับที่ผมวงไว้ ปึ๊บ คุณจะกันอะไรบ้างเปิดไหม หรือแบบโหมดตั้งค่าไอ้โหมดตั้งค่าที่เราจะกำหนดช่องเองอะไรอย่างนี้ เปิดไหมเปิดใช้งานปึ๊บ ตั้งค่าโหมดที่การใช้งานกดที่โหมด มันก็จะมีมานี้ ลิงก์คำเชิญคลิป อะไรต่างๆมีหมด การเราโดนยิงดิสนะครับอันนี้ นี่ส่งมาปึ๊บกำหนดห้อง กำหนดห้องอ่ะถ้าเราไม่กำหนดเราก็ส่งไปเลย ปึ๊บ มันก็ได้ประมาณนี้ อันนี้สาธิตนะฮะเดี๋ยวกัน หลังจากที่เรา ตั้งค่าอย่างนี้ปุ๊บ วิธีว่าเราจะรู้ได้ยังไง สักครู่ เราก็ copy link มา หลังจากที่เราเปิดปุ๊บ เราก็ส่ง อันนี้ ไม่ได้ เสียงเขาแป๊บ อันนี้ผมเปิดในดิสผมนะครับ ก็คือคนทั่วไปจะไม่รู้นะว่าผมใช้ตัวนี้เพราะว่ามันเป็นบอทเพลงนะครับ ปึ๊บ ประมาณนี้อ่ะ มันก็จะไม่เด้งละ หรือ Discord อ่ะลิงก์ Discord ลิงก์ Discord กดระเบียบ อ่ะผมส่งไป ไม่ขึ้น เพราะว่าไงเพราะว่าผมเปิดการใช้งานอยู่ ไม่ให้สามารถวางลิงก์ได้ไอ้ตรงนี้อ่ะเมื่อกี้ผมตั้งค่าไปแล้ว ส่งได้ไหมส่งไม่ได้นะครับ ถ้าเราอยากจะให้มันส่งได้เราก็กด เหมือนเดิมครับ หาคำสั่งเลื่อนลงมา ชุบ ตัวนี้นะครับ อ่ะแล้วเราก็มาที่ทั่วไป ปึ๊บ มันก็จะส่งได้ละ อันนี้ไม่ได้ อย่าลองอย่าลองสร้างห้องใหม่กัน ห้องจุดจุดจุด ห้องนี้กัน ห้องสาม หลังจากสร้างห้องมาปุ๊บ ดูก่อนอ่ะอันนี้ไม่ได้ เพราะว่าเราไม่ได้เปิดให้มันวางลิงก์ได้อันนี้ได้ปกติ อันนี้ไม่ได้นะปึ๊บ อันนี้ซ้ำอีกรอบหนึ่ง วิธีทำ ถ้าเราอยากให้ห้องนี้นะครับ มันเปิดได้เราก็กดอันนี้ แล้วเรากด enter ไปเลย กด enter ปุ๊บมาเอาวางได้ละ หลังจากที่ว่าเราไม่อยากให้ให้ มันวางลิงก์นะ ก็เหมือนเดิมเลย ปึ๊บ ไม่ได้ละ ตามนี้เลยนะคุณผู้ชม ถ้าคุณอยากเอาบอทไปใช้นะครับบอทที่ผมใช้อยู่ในดิสนะ ประมาณนี้อ่ะเนี่ยไปได้ละ ถ้าอยากให้ใช้ได้ปุ๊บเหมือนเดิมครับ วิธีการทำคร่าวๆนะ ที่ว่าผมจะบอกคุณอีกรอบหนึ่ง เปิดปุ๊บ เปิดใช้งานปิดใช้งานกดไปเปิดใช้งานโหมดไหน ลบทุกลิงก์ที่ส่งมา ห้องไหนกด enter เลย ปึ๊บ อ่ะกดผิด เมื่อกี้กดเปิดไปใช้งานปึ๊บ ลบทุกลิงก์ที่ส่งมาทั้งหมด กำหนดช่องที่จะไม่ให้ลบลิงก์ กด enter ไป อ๋อห้องนี้อ๋อ ผมกดไอ้นี่ไว้ผมลืม กดไอ้นี่ไว้ ชุบ ยกเลิกห้องแล้วปึ๊บ ไม่ได้ละ มันข้อสังเกตคือมันตัวสีแดงครับ ใช่แต่ถ้าเป็นตัวสีเขียวอย่างเงี้ยปุ๊บอะมันจะสามารถ วางได้ อ่าข้อสังเกตนะ จะมีคำสั่งอยู่ ยกเลิกนี่นะครับ อันนี้เช่นกันปุ๊บ อันนี้อันนี้สีเขียวอยู่ เราก็กด ตัวนี้ตัวนี้ มันก็จะปุ๊บ เพิ่มมา มันบอกว่าเพิ่มเบอร์ส่งลิงก์ได้ละ ถ้าเป็นสีแดงยกเลิก ไม่ได้ละ ตามนี้นะฮะ พอจะใช้ได้กันเนาะ วิธีการใช้กดคำสั่งนี้ กดอันนี้กดเปิด โหมดไหนแล้วแต่คุณเลยแล้วแต่คุณจะเลือกเลยว่าคุณจะ ไม่ให้ลิงก์อันไหนเข้าดิสคุณนะแล้วแต่คุณจะเลือก ปึ๊บกดไปอันนี้กำหนด ช่องที่ว่าเราจะให้ส่งได้ก็เลือกเลยแล้วแต่คุณ กดไปปึ๊บ เหมือนเดิมครับเช่นเคยที่ผมย้ำแล้วย้ำอีกเนาะ งั้นก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณมากครับ